สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะอาจารย์วัด
สวัสดีค่ะอาจารย์โน้ต
ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของ KM เนาะในเรื่องของ PSF ของคณะเราใช่ไหมคะคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะก็ก่อนอื่นเลยอยากให้อาจารย์วัดช่วยแบบแบ่งปันเรื่องราวที่อาจารย์วัดเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปร่วมอบรมเป็นผู้ประเมินนะคะในการเขียน
ค่ะ
PSF ของมหาวิทยาลัยอะค่ะว่าอาจารย์ได้เข้าไปแล้วเนี่ยได้นำความรู้หรือประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยเอามาใช้อย่างไรในการที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนให้กับบุคลากรของคณะเราค่ะ
อืมขอบคุณมากค่ะอาจารย์โน้ตก็ไม่ได้มีอะไรที่สลับซับซ้อนมากเนาะแต่ก่อนอื่นนี่ต้องเรียนนำเสนอกับทุกคนว่าเกณฑ์ของ PSF เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมเนาะคราวนี้เกณฑ์ใหม่เนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น โดยที่แต่ก็ยังคงความเป็นองค์ประกอบทั้ง3ด้านเหมือนเดิมแต่รายละเอียดในการเขียน รูปแบบการเขียนลักษณะการเขียนแบบนี้ก็จะมีความชัดเจนขึ้น ถ้าพูดถึงข้อดีของ เกณฑ์ตัวใหม่เนี่ยก็จะทำให้ผู้เขียนได้เรียนรู้และกำกับตนเองแล้วก็เขียนออกมาอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นชัดเจนขึ้นแต่ข้อเสียมันก็จะมีตรงที่ ต้องมาฝึกการเขียนอย่างคนที่มีทักษะการเขียนที่ไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญมากเท่าไหร่เนี่ยค่ะการเรียบเรียง
อืม
เนื้อหาการเรียกหาหลักฐานเอามาสนับสนุนการเขียนเนี่ย
อืม
ก็จะกระทำได้ยากหน่อยค่ะอาจารย์โน้ต
อ๋อแต่ว่าก็ได้ประโยชน์จากการที่ไปอบรมครั้งนี้เพราะว่าก็จะได้รู้เทคนิคในการเขียนที่จะต่อตรงกับเกณฑ์ที่เขาจะประเมินถูกไหมคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้เราอยากให้อาจารย์วัดลอง เล่านิดนึงอะค่ะว่าพอไปอบรมมาแบบนี้แล้วเนี่ยมันเอากลับมาทำอะไรต่อที่คณะเราอีกคะ
อืม อืม
เพราะว่าเราหนึ่งในคณะกรรมการ KM ของคณะเนาะอืมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเราก็ มา ร่วมประชุมกันก่อนเพื่อที่จะมาออกแบบว่าเอ๊ะเราจะ ทำยังไงเพื่อเอาองค์ความรู้ที่ได้จากการอบรมเนี่ยมาถ่ายทอดให้หรือแบ่งปันการเรียนรู้ให้กับบุคลากรในคณะให้เขียน PSF ได้แล้วก็ ตอบ PSF ได้อย่างมั่นใจและยื่นขอ PSF ได้ทันตามกำหนดที่คณะ
อืม
ครุศาสตร์ได้กำหนดกรอบของการทำ KM ไว้ว่าเป้าประสงค์ว่าจะต้องควรจะทำพัฒนาตัวเองเขียน PSF ยื่นขอ PSF ให้ได้ภายในระยะเวลาเท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเราได้จัดวันอบรมแล้วเนี่ยเราก็ทำการจัดการอบรมค่ะ
อืม
ก็คือก็จะมีผู้ประเมินคือหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์วัดเนาะจริงๆอาจารย์โน้ตด้วยนะคะแล้วก็จะมีทีมอาจารย์อีกหลายๆท่านที่
ค่ะ
ได้เข้ารับการอบรมเป็นผู้ประเมินเนี่ยไปร่วมเป็นวิทยากรให้กับบุคลากรในคณะ แล้วก็ เชิญทั้งวิทยากรของส่วนกลางของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะมาให้ความรู้ในการเขียน PSF ตัวใหม่ ซึ่ง ก็ ชี้แจงรายละเอียดปลีกย่อยแล้วก็แนะนำการเขียนอย่างเข้มข้นและก็ใกล้ชิดค่ะแต่นอกจากนั้นเราก็ยังมีไป KM ที่ นอกสถานที่ด้วยนะคะอาจารย์โน้ตตอนนั้นเนี่ยอาจารย์โน้ตก็ได้ไป
ค่ะ
KM นอกสถานที่ด้วยใช่ไหมคะอ่ะ
อ๋อ ตอนนั้นเป็นโครงการตอนที่คณะจัดพัฒนาบุคลากรของคณะค่ะ
ค่ะ
ก็มีการแลกเปลี่ยนในส่วนของ PSF ได้มีเวทีที่ทั้งคณะร่วมกันนะคะแล้วก็ตัวแทนก็ขึ้นไปถ่ายทอดนะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการเขียน PSF นะคะก็ตอนนั้นก็สนุกมากค่ะเพราะว่าก็แลกเปลี่ยนกันหลายคนอยู่รวมทั้งผู้บริหารทั้งอาจารย์นะคะ
ค่ะ โอเค อันนี้ก็จะขออนุญาตเล่าต่อเนาะอาจารย์โน้ตเนาะว่า
ค่ะค่ะ
พอหลังจากที่เราไป KM นอกสถานที่แล้วก็มาจัดอบรมให้กับบุคลากรภายในคณะแล้วเนี่ยนอกจากนั้นเราก็ยังฟอร์มทีมนะคะเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยให้กับ ท่านอาจารย์ที่กำลังจะเขียนแล้วก็ยื่นขอ PSF อะค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง ก็มีอาจารย์หลายท่านที่รู้สึกกระตือรือร้นแล้วก็
ค่ะ
อยากจะเขียนแล้วก็รู้สึกว่ามีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นในการเขียน
ค่ะ
PSF ให้มันเป็นรูปธรรมแล้วก็มีหลักฐานชัดเจนขึ้นค่ะซึ่งในการเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์เราจะให้อิสระให้กับบุคลากรในคณะเลยค่ะว่า ถูกโฉลกหรือ
ถูกชะตากับใครเนาะ
ถูกชะตากับใครอะไรอย่างเงี้ยก็ไป
<laughs> แบบว่า อืม
นะไปขอให้เป็นพี่เลี้ยงได้ซึ่งคุณสมบัติของพี่เลี้ยงเราก็ไม่ได้ว่า จะเป็นต้องมีคุณสมบัติแบบเป๊ะๆตายตัวนะก็จะคัดเลือกจากอาจารย์ที่ผ่านการ
ประเมินแล้ว
ยื่น ประเมิน PSF แล้ว
ไม่ว่าจะระดับ3ระดับ4 หรือตั้งแต่ระดับ2ก็เป็นพี่เลี้ยงได้นะคะถือว่าก็ผ่านการประเมินแล้วเหมือนกันค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะซึ่งอาจารย์ในคณะเนี่ยก็ร่วมแรงร่วมใจสมัครสมานสามัคคีที่จะช่วยกันผลักดันให้กับ คณาจารย์ที่กำลังจะยื่นขอ PSF นะคะแล้วก็ยังมีคณบดีของเราก็ยังให้ทำ
ได้ระดับ 4 ค่ะ
เราได้ระดับ4แล้วยังมีการแบบทำสัญญาใจ
ใช่
กับบุคลากรในคณะว่าเนี่ยขอให้ยื่นขอ PSF ภายในวันที่ ที่4กรกฎาคมนะคะถ้าจำไม่ผิดอะค่ะอาจารย์โน้ต
อ๋อรอบนั้นใช่ไหมคะอ๋อค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ คณบดีก็เป็นตัวอย่างอันนึงนะคะของคณะก็คือท่านก็ขอระดับ4เลยก็คือให้เป็นตัวอย่างให้บุคลากรในคณะดูว่าแบบเออขนาดระดับคณบดียังต้อง
อือฮึ
ยื่นขอ PSF เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าขออนุญาต เรียนปรึกษาอาจารย์โน้ตดีกว่าเนาะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
PSF เนี่ยมันไม่ใช่เป็นศัตรูตัวร้ายของพวกเราเลยนะคะอาจารย์โน้ต
ไม่สิมันไม่ใช่ศัตรูแต่ว่าจริงๆแล้วว่าด้วยบริบทของคณะเราอะค่ะคณะเราเนี่ยคณะครูเนาะคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเนี่ยเป็นแทบจะเป็นความคาดหวังของคณะอื่นๆด้วยซ้ำว่าเป็นตัวอย่างที่จะต้องแบบเป็นผู้นำในการที่จะเขียนหรือเข้ารับการประเมิน
ค่ะ อืม
PSF นะคะเพราะว่ามันสะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพทางด้านการเรียนการสอนค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วก็คือไอ้ตัวเกณฑ์ของ PSF เนี่ยมันก็ทำให้ อาจารย์ทุกท่านเนี่ยกำกับตัวเองแล้วก็สะท้อนตัวเองว่าเอ๊ะเราจะพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนอย่างไรให้เป็นไปตามสมรรถนะของ
อืม
PSF ด้วยซึ่งมันก็เป็นเครื่องมือที่มีศักยภาพมากนะคะเนาะอาจารย์โน้ตค่ะ
ค่ะ ค่ะเราว่าเราก็น่าจะพอที่จะแลกเปลี่ยนให้
อืมค่ะ
บุคลากรคณะอื่นๆได้เห็นแนวทางของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมของเรานะคะว่าในกระบวนการของคณะเราเนี่ยเราทำ KM แล้วก็ผลักดันอาจารย์ในคณะของเราเนี่ยเพื่อยื่นประเมิน คุณภาพทางด้านการเรียนการสอนหรือ PSF เนี่ยอย่างไรบ้างนะคะก็ในวันนี้เราสองคนก็น่าจะ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันประมาณนี้นะคะค่ะก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กี่นาที